คือปกติก็จะมาแทบทุกปีนะคะ ถ้าหากว่าอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาแล้วก็คือจริงๆเมื่อก่อนนี้ตอนสมัย6 ตุลาตัวเองเรียนหนังสืออยู่ฝั่งโน้นศิริราชอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะข้ามไปข้ามมาตลอด ก็เสียใจนะคะวันนี้มาเราก็แบบว่าเห็นแบบไถหน้าดินอะไรเงี้ยก็งงๆปกติก็จะมีจัดนิทรรศการรำลึกอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะคะของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรแบบเนี้ยเหยื่อผู้เสียหายอะไรเงี้ยก็มักจะมาร่วมกันรำลึก การรำลึกก็เป็นส่วนหนึ่งของการทวงถามความจริงจากรัฐบาลแต่ก็น่าเสียดายว่าไม่ว่ารัฐบาลผ่านมากี่ชุด นะคะสถาบันทหารซึ่งหรือสถาบันตำรวจที่มีบทบาทในการปราบปรามประชาชนก็ยังไม่เคยมาให้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น คือเมื่อก่อนเนี้ยต้องยอมรับว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยส่วนมากคนจะกลัวมากเลยนะคะนักศึกษาเองก็หนีนะคะ ผู้ปกครองเองก็เผาหนังสืออะไรต่อมีอะไรกันหมดอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนความกลัวมันปกคลุมไปทั่วเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ที่แบบกล้าหาญมากขึ้นแล้วเราก็เชื่อว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ คนก็จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นนะคะ คนก็จะต้องต่อต้านซึ่งการต่อต้านโดย สันติวิธีก็ถือว่าเป็นสิทธินะคะซึ่งสามารถทำได้ แต่ก็น่าเสียดายว่ารัฐบาลที่ผ่านมาก็น่าที่จะมีคำขอโทษอะไรเงี้ยนะคะมีคนที่หายไปนะคะโดยที่ไม่รู้ชะตากรรมก็มีญาติก็ยังรอว่า ยังหากระดูกอยู่ยังหาศพอะไรเงี้ยค่ะคือที่จริงเนี่ยการเยียวยาที่ง่ายที่สุดเลยนะคะคือการขอโทษสาธารณะนะคะการขอโทษการแสดงความรู้สึกเสียใจการสร้างหลักประกันว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะเช่นมีการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหารนะคะโดยให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการปฏิรูปให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้เลยนะคะเนี่ยก็คือ คิดว่าทุกคนคงอยากรู้ความจริงเนาะแล้วก็ทำยังไงจะนำคนผิดมาลงโทษผู้ที่จริง46 ปีอายุความหมดไปนานมากแล้ว
จริงครับ
นะคะ อาจจะไม่สามารถดำเนินการอะไรได้แต่สำหรับกรณีคนหายเนี่ยถือว่าไม่มีอายุความนะคะ ก็ ถึงแม้จะดำเนินการเอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้เนี่ยแต่การเยียวยาการชดใช้ด้วยการขอโทษนะคะ ต่อสาธารณะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความสูญเสียเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนหมู่นะคะไม่เป็นเรื่องปัจเจกอีกต่อไปละจริงๆกรรมการสิทธิน่าจะมีแถลงการเนาะในโอกาส6 ตุลาอะไรแบบนี้ว่า น่าจะเป็นผู้นำของประชาชนในการเรียกร้องสิทธิความเสมอภาคที่สำคัญคือ ไม่ให้มีการทำอะไรไม่ให้มันเกิดเหตุอีกอะไรแบบนี้ค่ะก็น่าเสียดายว่าก็ กรรมการสิทธิก็ยังไม่มีท่าที
น่าผิดหวังจากตรงนี้
ค่ะ ก็อย่างน้อยก็ควรออกมาเรียกร้องอะไรบ้างค่ะรัฐบาลทหารคุณประยุทธ์เองก็เป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยก็น่าที่จะ คุณประวิตรก็ดูแลกลาโหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยอะไรเงี้ยการออกมาให้ คำมั่นนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นทหารตำรวจจะไม่ดำเนินการใดๆ ที่เป็นการใช้กำลังอีกอะไรแบบเนี้ยมันมีความสำคัญนะคะ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดได้ตีความว่าท่านนายกได้อยู่ต่อ
อ๋ออันนี้ก็ส่วนตัวก็ไม่ค่อยแปลกใจเพราะดูเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะร่างมาเพื่อให้คุณประยุทธ์อยู่นานนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการให้อำนาจสวเลือกกรรมการองค์กรอิสระ ซึ่งถ้าสังเกตนะคะสวอยู่5 ปีเนี่ย อาจจะเลือกกรรมการองค์กรอิสระ บางองค์กรได้ถึง2 รอบอะไรแบบนี้เช่นกรรมการสิทธิ์อะไรเงี้ย
อาจจะเข้าไปครอบงำได้ด้วย
ก็จะทำให้ถูกตั้งคำถามว่าแล้วเป็นอิสระจริงไหม ค่ะเพราะว่าเนื่องจากสวไม่ได้มาจากประชาชนแล้วก็ ประชาชนก็พยายามมากเลยนะคะที่จะขอแก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่เคยประสบความสำเร็จมันก็ทำให้เห็นถึงว่า รัฐเองก็ไม่ได้จริงใจที่จริงท่านนายกอ่ะถ้าใจดีซะหน่อยเนาะแบบว่าก็สั่งสวสนับสนุนก็จบแล้วแสดงเปิดโอกาสให้เห็นถึงความใจกว้างให้ประชาชนมีส่วนร่วมร่างแล้วมันจะได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนแล้วคุณประยุทธ์อยากจะอยู่ต่อหรือไม่ก็ว่าไปตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อะไรอย่างเงี้ย